ที่เกาะลิบงค่ะที่จังหวัดตรังนะคะ เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งมังกรเจ็ดสีค่ะ หรือว่ากุ้ง ล็อบสเตอร์ ที่เรารู้จักกันเตรียมรับทรัพย์กันเลยช่วงเทศกาลปีใหม่ หลังนักท่องเที่ยวนะคะเขาแห่เที่ยวเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังคึกคัก แล้วก็ทำกุ้งมังกรทำให้กุ้งมังกรที่เกษตรกรเลี้ยงไว้กว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัวเนี่ยถูกจองจนไม่พอขายค่ะ ที่กระชังเลี้ยงกุ้งมังกรเจ็ดสีหรือว่ากุ้ง ล็อบสเตอร์ ที่หน้าท่าเรือบ้านพร้าวหมู่ที่สี่ ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตังจังหวัดตรัง ของนายประสิทธิ์เบญสะอาดหรือว่าบางหยัด เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งมังกรมานานเกือบ สามสิบ ปี แล้วก็เป็นรายเดียวในจังหวัดตรัง กำลังขนกุ้งมังกรกว่า เจ็ดสิบ ตัวค่ะ เพื่อพร้อมรับนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินทางไปเที่ยวที่เกาะลิบงในวันหยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ โดยมีกุ้งมังกรให้เลือก สอง ชนิดก็คือกุ้งมังกรเจ็ดสีหรือว่ากุ้ง
ครับ
ล็อบสเตอร์แล้วก็กุ้งเลนหรือว่ากุ้งเขียว
อืม
ขายราคากิโลกรัมละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ
โอ้แต่ละตัวก็ใหญ่ไม่เบานะครับ
อืม
โดยกุ้งมังกรที่เกาะลิบงให้รสชาติเหมือนกับกินเนื้อกุ้งผสมกับเนื้อปู
ค่ะ อืม
เพราะว่าความเค็มของน้ำทะเลนะครับจะทำให้กุ้งเนี่ยมีความหวานหอม เนื้อแน่นสีสันสวยงาม และราคาไม่สูงมากนัก จึงทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยติดใจ เมื่อไปถึงเกาะลิบงจะต้องไปเลือกซื้อกุ้งมังกรถึงกระชังนะครับ เมนูเด็ดก็คืออย่างที่เห็นครับ กุ้งมังกรซาซิมิ กุ้งมังกรผัดชา ที่นักท่องเที่ยวต่างติดอกติดใจในรสชาติ โดยกุ้งมังกรหนึ่งตัวเนี่ยสามารถแบ่งไปทำอาหารได้หลากหลายอย่างนะ ในช่วงปีใหม่นี้เองก็คาดว่ากุ้งมังกรเนี่ยไม่เพียงพอกับความต้องการของนักท่องเที่ยว สร้างรายได้ในช่วงปีใหม่ ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวครับ